สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หมี in Japan นะคะ วันนี้ก็พามาขับรถชมวิว ชมบรรยากาศหิมะนะคะ แล้วก็ผู้คนนักท่องเที่ยวต่างๆตามจังหวัดที่แม่หมีอาศัยอยู่นะคะ ก็คือจังหวัดนางาโนะเคนนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็เป็นอำเภอทากายามะนะคะ เป็นสถานที่เล่นสกี แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวหลายอย่างที่ขึ้นชื่อนะคะ อย่างเช่นลิงแช่ออนเซ็นนะคะ แล้วก็มีออนเซ็นต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่นี่ก็มีกำแพงหิมะย่อมๆนะคะ ให้เราได้ดูแล้วก็เก็บภาพสวยๆกันได้นะคะ ที่นี่ก็จะไปง่ายกว่ากำแพงหิมะที่อารุปุสึนะคะ ทางโน้นก็จะไกลหน่อยแต่ว่าอยู่จังหวัดเดียวกันกับที่แม่หมีอาศัยอยู่นะคะ คือนางาโนะเคนนะคะ เมืองนางาโนะก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ เป็นภูมิประเทศที่มีภูเขาล้อมรอบนะคะ ไม่ไม่ติดทะเลนะคะ นี่ก็วันนี้แม่หมีก็พามาเที่ยวถึงข้างบนภูเขาเลยสูงเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่อยู่มาอยู่ที่ญี่ปุ่น ยี่สิบห้า ปีนี้ยังไม่เคยขึ้นมาที่นี่ในฤดูหนาวนี้นะคะ รอบนี้ก็อยากเก็บภาพสวยๆ แล้วก็ลองลองขับรถขึ้นมาเองนะคะ อืม ก็สามารถขึ้นมาได้สะดวกสบายเลยนะคะ ที่นี่ก็อยู่ห่างจากบ้านแม่หมีประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ ไปกลับได้สบายมากเลยนะคะ เพราะว่าใช้ทางด่วนตลอดทางเลยก็ได้นะคะ จนมาถึงตีนช่วงตีนเขานะคะ ส่วนด้านบนภูเขานี้ก็จะมีการใช้รถเกตหิมะทำทางให้เราสามารถขับรถได้สะดวกสบายหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องอาอาศัยความระมัดระวังด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นกำแพงหิมะแบบย่อมๆ พอได้ถ่ายรูปได้สวยงามได้เหมือนกันนะคะ ไม่เสียเที่ยวมากเลย มารอบนี้นะคะ ก็แอบหวั่นๆแต่ก็ เอ่อ เดินทางได้สบายค่ะ ชอบบรรยากาศที่นี่สวยมาก อยากให้ทุกทุกคนมาแวะเที่ยวชมกันได้นะคะ มี เอ่อ ลานสกีให้คนที่สำหรับคนที่ชอบเล่นสกี มาเที่ยวเล่นกันได้นะคะ ส่วนแม่หมีก็ไม่ได้เล่นสกีนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวชม หิมะ ภาพบรรยากาศ เอ่อ ในเมืองที่ แม่หมีอาศัยอยู่เนาะ ไม่ไกลมากนะคะ ขับรถจากบ้านมาประมาณชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่สวยมาก แต่ปกติแล้วก็คือหิมะจะเยอะกว่านี้นะคะ ตามหลักเนาะ แต่ว่าพอดีวันนี้คือหิมะ ก็ได้ละลายไปบ้างแล้ว ถนนหนทางก็สามารถวิ่งได้ ไม่ ไม่ลำบากมากนักนะคะ แม่หมีก็เลยตัดสินใจขึ้นมา ไม่งั้นก็ไม่กล้ามานะคะ ผู้หญิงเนาะ <laughs> อืม ถ้ามาก็ อืม น่าจะ มีคนที่ขับรถ เอ่อ เป็นผู้ชายหรือว่า จะดีกว่านะคะ อุ่นใจกว่าเนาะ แต่นี่แม่หมีคือตัดสินใจมาเองเลย คือคุ้มค่าแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ สามารถขึ้นไปถึงข้างบนได้ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ไปค่ะทุกคน ไปชมบรรยากาศที่สวยงามกันค่ะ แหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ก็มีหลากหลาย มากมายนะคะ โดยเฉพาะลานสกี ต่างๆ แล้วก็มี ลิงแช่ออนเซ็นนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ เป็นทางผ่านตอนที่เราก่อนจะขึ้นมาถึงที่นี่นะคะ แต่ช่วงหน้าหนาวนี้ จะเดินทางลำบากนะคะ อืม ตรงที่ไปเล่น ไปดูน้องลิงแช่ออนเซ็นนะคะ เราต้องเดินเท้าขึ้นไปจากที่จอดรถขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ แต่ก็เขาทำทางเดินได้แบบ ดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจมาท่องเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวหาข้อมูลมาท่องเที่ยวกันได้นะคะ จังหวัดนางาโนะเคนนะคะ
ไม่ไกลกันมากนักเราก็จะเจอ
สถานที่ ดูน้องลิงแช่ออนเซ็นได้นะคะ ที่จิโกกุดานิ หรือหุบเขาจากนรกนั่นเองนะคะ น้องลิงน่ารักมาก มีความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ พอดีวันนี้วันที่เรามาก็เป็น อ่า บรรยากาศเป็นใจนะคะ คือหิมะตกนะคะท่านผู้ชม คือนี่เลยนะคะ น้องลิงก็เป็นบรรยากาศที่ลงแช่ออนเซ็น แล้วก็มีหิมะตกมาแบบสวยงามพอดีเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากมาท่องเที่ยวก็ลองเสาะหาดูกันได้นะคะ Snow Monkey ลิงหิมะแช่ออนเซ็นนะคะ Snow Monkey เดี๋ยว เดี๋ยวแม่อิง แม่มีก็จะทำคลิปสำหรับน้องลิงแช่ออนเซ็นไว้อีกต่างหากนะคะ เอาไว้มารับชมแล้วก็มาท่องเที่ยวกันได้นะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะคะ น้องลิงน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ หนาวแค่ไหนแม่มีก็อยากจะคือไม่อยากละสายตาตาจากน้องๆเลย คือแต่ละตัวก็มีความน่ารัก น่าเอ็นดูมากเลยนะคะ แม่มีก็อยู่ถ่ายคลิปจนสอง เอ่อ ประมาณสามชั่วโมงได้นะคะ ลืมว่าหนาวไปเลยนะคะ เพราะว่า อ่า ระยะทางเดินจากที่เราจอดรถไว้นะคะ เดินขึ้นมาหาน้องลิงนี่ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ คือใส่เสื้อหนาๆนี่คือเหงื่อแตกซกเลยนะคะ ทุกคนต้องเตรียม เตรียมพร้อมหลายๆอย่างด้วยนะคะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ อ่า ใส่รองเท้าที่ไม่ลื่นหิมะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะนำภาพน้องลิงมาให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ มาตะโอโกชิอาริงาโตโกไซมัสตะ ขอบคุณทุกทุกการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย